นั่นไงเป็นไงล่ะ ไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับมี โอเคครับทุกคนครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT Family กันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Warzone นี้เกมดีคุณภาพแห่งปีนะครับ วันนี้นะทุกคนครับผมก็ปลดล็อกปืน skin ปลดล็อกปืนนี้นานละเป็นปืนโหดนะ sniper แบบ วันนี้ผมก็เอามา test นะครับ ปืนเดิมๆนะของมันก็อยู่แบบนี้นะนี่แต่ว่ามันปลดล็อกอันนี้ละ ได้เหมือนปืนใหม่เลยอันนี้ก็ของแต่งของผมนะประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็น VS Wow นะครับคล้าย VSS นั่นแหละ นี่นะครับตัวนี้นี่ผมก็จะมาเล่นโหมดนี้นะครับ Payload โอเค <laughs> ทุกคนคงสงสัยแล้วครับว่าทำไมเสียงผมเป็นแบบนี้ล้อเล่นครับมาพูดดีๆละ วันนี้ครับผมก็มาเล่น เกม Warzone นะครับผมตอนเล่นเดี๋ยวผมก็จะพูดแบบภาษาใต้แบบทองแดงนะแบบเอาเกียร์เลย นะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนเล่นกันเลย นี่นะครับทุกคนครับตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วนะ อันนี้แบบโหมดนี้ส่วนใหญ่ผมเอาไว้ปั๊มเวลปืนนะครับให้มันก็เป็นฝ่ายรับนะอย่าให้รถของฝั่งตรงข้ามมันมาฝั่งเรานะ ผมขอพูดแบบนี้นะเพราะผมรู้สึกว่าพูดแบบนี้มันรู้สึก พูดง่ายนะครับ ทนฟังไปนะครับ <laughs> อันนี้เลย ไหน ขอเด้งหัวหน่อย ยืนทำอะไรอ้าวเรียบร้อยครับเลยทุกคนไม่ต้องขัดใจนะ นี่เอายืนทำอะไรหัวโผล่หัวโผล่ไหมหัวโผล่ นอน ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรหรอ นอนทำอะไร หัวโผล่เรียบร้อยเป็นไงล่ะ โดนหนึ่ง เป็นไงล่ะ อะไรเนี่ยคนเนี้ยเนี่ย อ้าวเรียบร้อยเฮ้ย นะครับ ยิงกันแบบนี้ชอบไหม อ้าวใครมันยิงไปแล้ววะ นี่ ได้ไหนชอบอ้าว โอ้โหมันถอยหลังนี่ไม่ไหวเลยแบบนี้ไม่ไหวเลยนะเดี๋ยวระวังหัวโผล่เดี๋ยวผมยิงหัวแตกเลย ไม่ไหว แบบนี้มันเกินไปเดี๋ยวผมจะมาปั๊มเวลปืนนี้ด้วยนะครับ นี่เลย นี่เป็นแบบ scope ซูมแบบระยะแบบ อ้าวนั่นไงไม่โดน ขอหัวขอหัวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ้าวมีคนเล็งทำไมเล็งทำ อันนี้ก็เป็นโหมดแบบสนุกเลย ผมโคตรชอบเล่นเลยนะ มัน cover ปืนได้เร็วมากเลยนะครับ ไหนโผล่หัวมา ยิงกันแบบนี้ ชอบไหมชอบไหมอุ้ยปลดล็อกอะไรแล้ว นั่นไงมีคนสแกน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บ โดน โดน ไม่ไหวอุ้ยมีคนมา ต่อสังคมนี้ละ อุ้ยมันมีคนมาปาระเบิดแฟลชอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ไหวเลยนี่ เหนื่อยเหนื่อยกับพวกนี้นี่มันเล่นอะไรมันไม่รู้กากจังเลยอ่ะ ยังไงเป็นไงล่ะอ้าวโดนแย่งคิวเพื่อนก็ไม่ไหวนี่ เพื่อนนี้ไม่ไหวเลย แย่งคิวทำไมนี่ เอาไงเอาไงเพื่อนนี้นั่นไงมีคนนึงแล้ว นั่นไงเป็นไงล่ะ ไม่ดูตาม้าตาเรือมีสติเวลาข้ามถนนนะ นี่ไม่ระวังก็โดนแบบนี้แหละอุ้ยมีคนยิงผม มีคนยิงผมมีคนยิงผม โอ้ยมันใช้สไนเล็งรอผมเลยนะ เดี๋ยวเรามาเอาสไน ยิงแม่นแบบนี้ ระวังนะระวังนะอ้าวโดนโดนโดนเจ็บไปดี เจ็บไปดีอย่าไปฟ้องแม่นะอย่าไปฟ้องแม่นะ รอนโปอุ้ย สะกบดีด อ้าวมันมาไงวะตัวนี้นี่ อายาอ๋อที่เดิม ได้มาดิ ก็มาดิครับแต่รออะ รอเล่นรอเล่น ก็ดูที่ อยากเล่นเกมนี้แล้วก็ไปโหลดไปได้เลยนะครับมันเป็นเกมฟรีนะ แต่ต้องใช้โอเคก็จบละ วันก็มีแค่นี้หรอ มันมีอีกตาเนื้อเดี๋ยวผมค่อยทำ EP แยกนะเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเราจบ EP แยกนะครับโอเค